สวัสดีค่ะ มหัศจรรย์พันมูใน EP นี้นะคะ ต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องฮวงจุ้ยเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยที่แบบคนถามเข้ามาเยอะมากขึ้นเลยค่ะ อาจารย์จิรัฏฐ์กรชากรรัตน์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ยังอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ เรายังไม่ให้อาจารย์ไปไหน เพราะว่าโอ้โห แค่เรื่องฮวงจุ้ย EP แรกนะ ทีมงานบอกว่าจะต้องกลับไปแบบเคลื่อนเตียงกันเลยทีเดียวนะคะ นอนผิดมาตลอดทั้งชีวิต EP นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะอาจารย์ เป็นเรื่องราวที่คนโลกโซเชียลเนี่ยชอบอยากจะรู้กันมากที่สุดเลยก็คือเรื่องความรัก
อืม
ฉันโสด ฉันทำยังไงดีนะคะ ผ่านวันวาเลนไทน์จนมาเลยวันแม่แล้วก็ยังไม่มีคู่ค่ะอาจารย์
อืม
อยากจะปรับฮวงจุ้ยต้อนรับคู่กันหน่อย ต้อนรับคู่กันหน่อย
อืม
ในบ้านปรับยังไงดีคะ
ในเรื่องคู่ในเรื่องความรักเนี่ย ก็ดูที่ห้องนอนนะห้องนอนที่หัวเตียงทางตอน ถ้าเราอยู่ในบ้านเราหันหน้าออกไปหน้าบ้านนะ เรายึดซ้ายมือซ้ายมือกับขวามือนะไอ้ซ้ายมือกับขวามือใช่
ค่ะ
ซ้ายมือผู้ชายขวามือผู้หญิงให้เรายึดหลักนี้ไว้ก่อนนะ ผู้หญิงก็ต้องหันหัวเตียงไปทางขวามือ
ค่ะ
นะผู้ชายหันหัวเตียงไปทางซ้ายมือ อันนี้ถือว่าชีวิตก็จะสมบูรณ์ถูกต้อง สมมติผู้หญิงเนี่ยห้องนอนอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็ต้องหันหัวเตียงไปทางขวาเหมือนกันฝั่งของผู้หญิงอยู่ดี
ค่ะ
หรือผู้ชายห้องนอนอยู่ทางขวามือฝั่งผู้หญิงอ่ะก็ได้หันหัวเตียงไปทางซ้าย
ก็ใช้ได้
เพื่อหันไปทางผู้ชายก็ยังดีหันหัวให้ถูกฝั่งไว้ก่อนไปนะผู้ชายเนี่ยถ้าหันไปทางเสือหันไปทางขวามือทางผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่เด็กไปเรื่อยๆเนี่ยโตขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงได้นะ
ตึงอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
มันจะเกตุทอมดี้ได้ก็จะเปลี่ยนไปได้นะผู้ชายตั้งแต่เด็กไป ผู้หญิงก็เช่นกันถ้าผู้หญิงหันไปทางขวามือหันไปทางซ้ายมืออย่างเงี้ย โดยเฉพาะห้องนอนอยู่ทางซ้ายแล้วหันหัวไปทางซ้ายด้วยนะผู้หญิงก็ จะหาคู่ช้าจะหาคู่ยากนะหรือเลิกลามาแล้วเนี่ยจะขึ้นคานเลย
โอ้โห
ไม่ได้นะก็ลองกลับไปหันทางขวามือไว้ก่อน นะในเรื่องคู่นะในเรื่องความรักลองหันไปสัก6 เดือนขึ้นไปดูนะว่าเป็นยังไงเนาะชีวิตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
อยู่ดีๆอาจจะเจอจ๊ะใครก็ได้
ต่างๆใช่แล้วเรื่องที่นอนก็เลี่ยงผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้านวมต่างๆเลี่ยงสีฟ้านะ
ค่ะ อ๋อ
ความรักจะไม่เคยสมหวังไปอย่ามีพวกตุ๊กตาต่างๆนะวางอยู่บนหัวเตียงนะก็เลี่ยงไป มันเมื่
ทำไมคะถึงมีไม่ได้
อความรักมันจะรอนานนะลูกมันจะรอนานไม่มาสักทีโดยเฉพาะตุ๊กตาจระเข้ตัวยาวๆนะ
อ๋อ
<laughs> อย่าวางไว้หัวเตียงนะ มันงั้นยาวเลยนะชาตินี้นะยาวเลยไป
ถ้าเต่านี่ยิ่งยาวเข้าไปใหญ่เลย
<laughs> เต่าเขาไม่ห้ามนะเต่าห้ามจระเข้นะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ไป
อาจารย์แล้วถ้าคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว นอนยังไงดีคะ
อ๋อถ้าอยู่ด้วยกันแล้วคนนอนไปทางซ้ายนะ เราหันหัวเตียงไปทางหน้าบ้านหันนอนไปทางซ้ายจะดีที่สุดนะแม้ห้องนอนอยู่ทางขวามือก็ยังหันหัวไปทางซ้ายอยู่ดีนะ
อืม
ขวางบ้านอยู่ดีนะอันนี้ถือว่าดีสุดแต่บางบ้านมันไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็หันไปทางขวาก็ยังไม่เป็นไร นะชีวิตคู่นะไม่เป็นไร อย่าหันหัวและหันขาไปทางหน้าบ้านนะจะไม่ดีชีวิตคู่จะไม่ค่อยยืดยาวเท่าไหร่ ตามหลักแล้วก็จะไม่ค่อยปลองดองเท่าไหร่
สามีควรนอนฝั่งขวาภรรยาหรือฝั่งซ้ายยังไงบ้างนะคะ
ดูตามหลักคนที่นอนลึกกว่าเนี่ยจะมีอำนาจมากกว่านะ
อื
ลึกของตัวบ้านนะคนอยู่ในกว่านะก็จะมี
ม เอาละ
power มากกว่า
ทีมงานมองกันเลิ่กลั่กเลยว่าภรรยานอนข้างในค่ะ
ส่วนมากก็จะยกให้ภรรยาอยู่ข้างในไปให้มีอำนาจไปในบ้านนะไปก็จะราบรื่นขึ้นอันนี้ถือว่าไม่เป็นไร
อ่า อืม
อันนี้เรื่องของชีวิตในเรื่องความรักไป
ค่ะ แล้วคนที่ อยากจะแต่งงานก็คือใช้หลักนี้ได้
ได้หลักนี้เลยนะ จริงๆต้องใช้หลักนี้เลยนะในการจัดห้องนอนนะเมื่อแต่งงานไปแล้ว
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา 6-7 ปีร่ำรวยขึ้นนะก็จะย้ายบ้านซื้อบ้านหลังใหม่ที่ดีขึ้นด้วยความไม่รู้พอย้ายบ้านมาหลังใหม่มานะห้องนอนมันเปลี่ยนนะด้วยความไม่รู้ต่างๆนะอาจจะหันหัวหรือหันขาออกไปเนี่ยก็ทำให้อยู่กัน7
อืม
ปี 10 ปีนะก็ต้องมาเลิกล้างกันนะ ถ้าได้สร้างเนื้อสร้างตัวกันมาดีๆก็มากมายนะ
แล้วก็ไปโทษบ้านใหม่
เลิกกันโดยไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุเพราะอะไร
อ้าว
อันนี้ว่า อยู่กันมาดีๆแท้ๆเลย
ค่ะ
นะเลิกกันโดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร
ค่ะ
อาจจะโทษนู่นโทษนี่ไปเลยนะเจ้าที่เจ้าทางอะไรไป
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆในเรื่องข้อห้ามความรักชีวิตคู่อ่ะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าเราหันหน้าไปทางหน้าบ้านเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งขวามือของบ้านเนี่ยไม่ควรวางน้ำนะ ไม่ควรมีตู้ปลาบ่อปลาสระน้ำบ้านใหญ่ๆไป อันนี้ถือว่าฝั่งขวามือจะไม่ชอบน้ำนะฝั่งขวามือนี่ชอบต้นไม้มากกว่าปลูกต้นไม้ได้ต่างๆนะน้ำควรจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ต้นไม้ ค่ะ
ที่เขาเรียกฝั่งมังกรนะเนาะ
ค่ะ
ขวามือไม่ดี ถ้ามีน้ำแล้วมันจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามา
กิ๊กเหรอคะอาจารย์
จะมีมันเรียกว่าบุคคลที่สามนะ
โอ้
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็มาในทางกิ๊กนะถ้าเป็นเรื่องอื่นก็เรียกบุคคลที่สามมาชักชวน
อืม อืม
มาทำอะไรทำให้เราเดือดร้อนอ่ะมาเรื่องหุ้นมาอะไรต่างๆนะ มันเดือดร้อนจากคนอื่นเข้ามาบุคคลที่สามเข้ามา หมดตัวบ้างอะไรบ้างไป
ค่ะ
กิ๊กนี่มักจะแน่นอนเลยเนาะจะมีคนเข้ามาต่างๆไป ซึ่งเพราะนั้นไอ้ฝั่งขวามือของบ้านก็อย่ามีเด็ดขาดเลยนะเรื่องน้ำบ่อน้ำต่างๆนะ อยู่เป็นตุ่มที่เป็นตุ่มเป็นอะไรก็ถือว่าเรื่องเล็กธรรมดาปิดฝาไปก็ไม่เป็นไร นะเรื่องนั้นไป
ถ้ามีแล้วไม่ใช้งานไม่ได้ active มันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรปิดฝาไป
อืม
แต่ถ้าเป็นบ่อปลาเป็นสระน้ำเลยต่างๆนะ
มีน้ำจริงๆแหละ
โดยเฉพาะอะไรเนี่ยพญานาคอย่างนี้นะมีพญานาคขวามือมีบ่อมีน้ำตก
นะคะ โอ้โห ค่ะ
นะหรือพระแม่ธรณีนี่ถือว่าไม่เหมาะนะ
บางคนพอรวยแล้วค่ะสร้างสระว่ายน้ำด้านขวาพอดีเลย
อันนี้เยอะแยะ
เคยเจอเหมือนกัน
หมอดูก็เยอะนะที่พระแม่ธรณีพญานาคอยู่ขวามือนี่เยอะมากเลยแล้วเขาก็มีปัญหาคู่เข้าไปนะเยอะมากเลยอันนี้ไปืแต่เมื่อมาเรียนแล้วก็ต้องย้ายไปทางซ้ายหมดนะพวกมีน้ำ
ค่ะ อ ม
นะก็จะปลอดภัย
อืม โอ้โหฟังเรื่องพวกนี้แล้วก็ต้องรีบกลับไปดู
ใช่เวลาเราแบ่งบ้านครึ่งหนึ่งอ่ะซ้ายกับขวาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ดูประตูหลังนะประตูหลังอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวานะ
ถ้าอยู่ซ้ายแปลว่าผู้ชายมีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ทางซ้ายผู้ชายฝั่งขวาผู้หญิงเนี่ยถ้าเรามีน้ำอยู่ขวามือแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาที่จะเข้ามามันก็มาทางประตูหลังเลยนะ
ค่ะ
ว่ามาทางผู้ชายหรือมาทางผู้หญิงก็อยู่ที่ประตูหลังเลย
ถ้าบ้านไม่มีประตูหลังอะคะ
มันต้องมีอยู่แล้ว <laughs> อะไรก็ต้องมีอยู่แล้วนะ
บางคนบอกว่าเป็นคอนโดเป็นอะไรก็
ถ้าไม่มีก็แล้วไป ซึ่งคนเข้ามาจะไม่เป็นกิ๊กหรอกแต่ว่ามาทำให้เดือดร้อนมาชักชวน
อืม
มายืมตังค์มาชวนให้ทำอะไรต่างๆทำให้เสียหายไปทำให้ล้มเลยแหละล้มชีวิตคู่แตกแยกไป อันนี้มากมายไปนะ เพราะในสิ่งต้องห้ามนี่เราก็อย่าไปมีมันนะมีที่ก็มีอยู่ทางของมันอะทางซ้ายมือมังกรไป
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร
แถมเรื่องราวของคนที่อยากมีลูกค่ะอาจารย์หลายคนเนี่ยโอ้โหไปบนบานศาลกล่าวเยอะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจัดฮวงจุ้ยยังไงให้ได้ลูกผู้ชายก่อน
อ๋อฮวงจุ้ยผู้ชายเหรอ จริงๆอันนี้อยู่ที่ห้องน้ำนะอยู่ที่ห้องน้ำชั้นล่างเลยนะชั้นหนึ่งไปถ้าเรามองหันหน้าไปทางหน้าบ้านเนี่ยเราแบ่งบ้านออกครึ่งหนึ่งนะซ้ายขวาเนี่ยถ้าห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยมักจะได้ลูกชายนะ
ชั้นหนึ่ง
80% คนแรกนะ แต่ห้องน้ำอยู่ทางขวามืออาจจะได้ผู้หญิงนะ 80% เลยไป ขึ้นไปข้างบนชั้นสองห้องนอนนะห้องนอนอยู่ซ้ายหรือขวาก็เหมือนกันนะผู้ชายผู้หญิง ถ้าชั้นล่างห้องนอนห้องน้ำอยู่ฝั่งผู้ชายมังกรซ้ายมือนะ
ค่ะ
ชั้นบนห้องนอนก็ยังอยู่ทางซ้ายมืออีกอ่ะ คนที่หนึ่งคนที่สองก็มักจะเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายแน่นอน
บางทีจะลุ้นคนที่สามผู้ชายอีกลุ้นอยากได้ผู้หญิงอีกก็ยังได้ผู้ชายอีกนะ
อ
ถ้าอย่างนั้นื
ม
ในขณะที่ฝั่งขวามือเหมือนกันนะห้องน้ำและห้องนอนก็เหมือนกัน นะก็ดูตามห้องน้ำแหละ ถ้าอยากได้คนแรกผู้ชายผู้หญิงนะ 80% ดูที่ห้องน้ำเลย
อืม
ห้องน้ำมังกรห้องน้ำเสือ
อืม
อย่างนี้เนาะ แล้วขึ้นไปดูที่ชั้นบนอีกทีนึงคนที่สองคนที่สามไปก็ดูที่ห้องนอนอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ จริงๆมันคือการดูเรื่องราวของบ้านหลังนั้นคนในบ้านหลังนั้นได้จากฮวงจุ้ยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ได้จากฮวงจุ้ยชีวิตนะเป็นยังไง มีเงินมีทองใช้ไหมปองดองไหมอบอุ่นไหมคุยกันดีไหมสุขภาพเป็นไง ก็ดูจากสภาพอย่างนั้นแหละ แต่เราคงไม่ได้ไปดูง่ายๆทุกบ้าน
ค่ะ บางบ้านแบ่งฝั่งไม่ชัดเจนด้วยว่าประตูทางเข้าเป็นไงใช่ไหมคะอาจารย์อยู่ตรงกลาง
<laughs> คงไม่ได้ไปดู อ๋อ อันนั้นถือว่าก็เป็นปัญหาเล็กน้อยไป
กลางๆเลย อืม
นั่นเราดูหลักๆอยู่แค่นี้แหละห้องน้ำ นะแล้วก็ดูห้องนอน
ค่ะ
หันหัวเตียงให้ถูกต้องบ้านอย่ามืดอย่าอับให้มีลมพัดมีแสงสว่างหน่อยนะอย่าไปปิดม่านกลางคืนก็อย่าปิดไฟจนหมดเลยรอบบ้าน ต่างๆนะ ไฟราวบันไดไฟในบ้านชั้นล่างควรจะเปิดไว้สักดวงหนึ่งต่างๆนะห้องน้ำถ้ามันมืดก็หาไฟเล็กๆเปิดเอาไว้ตลอดเวลาห้องน้ำหาโซลาร์เซลล์อะไรก็ได้ต่างๆมาวางอย่าให้มันมืดจนเกินไปเพื่อให้มันเป็นอย่าง
ค่ะ อืม
คนในบ้านมันจะได้มีพลังนะและอะไรตอนเวลามันก็จะเดินไปได้เองอ่ะขยับไปเรื่อยๆเอง
จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะปิดท้าย
ใช่
เป็นความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อยากแชร์ให้พี่ๆฟังในพอดแคสต์นี้ค่ะพอมีลูกปุ๊บอยากให้ลูกเรียนจบ บางคนกลัวว่าส่งลูกไปอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดใกล้มหาวิทยาลัย มันทำไมมันยากเย็นจะผ่านไปแต่ละเทอมเนี่ยจะจัดฮวงจุ้ยให้ลูกได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเวลาไปอยู่หอสมมติที่จัดมาตลอดนะ ก็ให้วาดแผนผังมาว่าหอเป็นไงนะหรือหลักง่ายๆเราดูหอเนี่ย เราก็หันหัวไปทางหน้าหอเหมือนกันทางเข้าหอนะ แล้วก็แบ่งซ้ายกับขวาเหมือนกันนะผู้หญิงลูกสาวก็หันหัวไปทางขวามือ ของทางเข้านะขวามือ
ค่ะ
เด็กผู้ชายก็หันไปทางซ้ายแม้ห้องจะอยู่ทางขวาก็แล้วแต่ผู้ชายก็ต้องหันทางซ้าย
ค่ะ
ผู้หญิงอาจจะอยู่ห้องทางซ้ายก็ต้องหันหัวทางขวาอันนี้ไว้ก่อนเลยนะถือว่าอันนี้ถือว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่ง 100% แต่ถ้าไม่ได้ผู้หญิงหันซ้ายผู้ชายหันขวาก็กลับกัน อันนี้เปอร์เซ็นต์ก็ลดลงมาหน่อยก็ยังดีกว่าหันขวาไว้ก่อน อย่าหันหัวหรือหันขาออกนะโอ้เรื่องมากนะจะเรื่องมากกว่าจะจบกว่าจะมาอะไร เรื่องราวมากมายนะยุ่งยายเรื่องความรักเรื่องอะไรต่อมีอะไรทำให้เรียนไม่จบหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกอะไรอีกเนาะ
โอ้โห
ความเครียดความกดดันเยอะแยะ แล้วก็เลี่ยงตัวนี้ไปแค่หันได้ถูกต้องเด็กก็สบายแล้วนะ
ค่ะ
เด็กสบายพ่อแม่ก็สบาย <laughs> ชีวิตเนาะ
จริงค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะอะไรที่มันทำให้ชีวิตดีขึ้นง่ายๆนะคะอุปสรรคน้อยลงก็น่าจะลองไปปฏิบัติกันดูนะคะจริงๆปอเนี่ยไม่ลองเลยปอทำเลยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งฮวงจุ้ยนะคะจากการที่ปอได้เรียนฮวงจุ้ยมาแล้วก็พอเรียนเสร็จปุ๊บไปใช้จริงกับที่บ้านตัวเองก่อนแล้วก็ไปใช้จริงกับคนที่มาให้เราไปดูฮวงจุ้ยให้แต่ละคนก็จะเห็นผลถ้าเรื่องราวเยอะเนี่ย ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าเรื่องไหนที่มันแก้ได้เลยง่ายๆเนี่ยอยู่ดีๆก็มันมีเหตุการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์เหมือนกับชื่อรายการเราเลยค่ะมหัศจรรย์พันมู
อืม
ขอบพระคุณอาจารย์จิรัฏฐ์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแบบเอ็กซ์ตร้าพิเศษนะคะสำหรับคนโสดอยากได้คู่ใน EP นี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ